สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวการใช้งานนะครับ แนะนำการใช้งานชุดฟังบ้านนะครับ ชุดเล็กนะครับ ซับ สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอกเดียวนะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อได้รับของแล้วนะครับ ก็จะมีปลั๊กนะครับ ปลั๊กจะเอาไปให้ ปลั๊กจะวาง จะปลั๊กจะใส่กล่องแล้วก็เสียบไปในช่องพอร์ตไปให้นะครับ ก็ดึงออกมาจะเป็นปลั๊ก ปลั๊กแบบนี้นะครับ ก็เอามาเสียบช่องนี้นะครับ เสียบช่องนี้ เสียบแล้วก็มาเสียบปลั๊กนะครับ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าสถานะมันขึ้นไหมครับ สถานะไฟตัวนี้ตั้งไว้ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับผม ถ้าขึ้นก็รอถึง สามถึงสี่ นาทีนะครับ ให้ switching มัน run นะครับ ก็มาทำความรู้จักนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็ ตัวแรกก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องเสียงนะครับ เมื่อเปิดแล้วไฟก็จะติดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับบลูทูธนะครับ ตัวรับบลูทูธ เมื่อเปิดขึ้นมาแรกๆ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ บี ที นะครับ กระพริบก็คือ อ่า ปล่อยกระแส ปล่อยสัญญาณบลูทูธนะครับ ออกมา ถ้าเชื่อม ถ้าเชื่อมสำเร็จมันจะขึ้นเป็น บี ที ค้างไว้นะครับ จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผม ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เชื่อมนะครับ แล้วก็ไปเข้าบลูทูธเลยนะครับ เข้าหน้าบลูทูธ แล้วก็เปิด สังเกตได้ว่ามันจะอยู่ข้างข้างล่างนะครับ ถ้าไม่เคยเชื่อม เราก็กดนี่นะครับ ชื่อมันจะเป็น บี ที Speaker นะครับ ก็กดเข้าไป อ่า มันจะขึ้นให้จับคู่ เราก็กดจับคู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดเพลงเปิดอะไรเราได้เลยนะครับ นี่ อ่า นี่เห็นไหมพอพอมันเชื่อมแล้วมันจะขึ้นค้างนะครับ มารู้จักปุ่มนะครับ ปุ่มปรับ ปุ่มแรกนะครับ จะเป็นปรับ อ่า ผมจะทำเป็น บิด บิด บิดซ้ายนะครับ บิดมาฝั่งนี้จะออกแค่ เสียงแหลม บิดมาฝั่งนี้จะออกเป็นเสียงกลางนะครับ ผมจะตั้งอย่างนี้ให้ ฉะนั้นก็เอาขึ้นไว้ตรงกลางนะครับ ก็จะออกทั้งกลางทั้งแหลมนะครับ แล้วก็ปุ่มที่สองก็จะเป็นวอลลุ่มเสียงกลางนะครับ อ่า ลืมแจ้งไปนะครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์เราขึ้นสุดแล้วก็ถอยขีดก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความแรงของคลื่นโทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับ อ่า นี่ออกแล้ว ตัวที่สองเป็นตัวปรับซับเบสนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นตัวปรับแข็งอ่อนของซับเบสนะครับ เพลงไหนเบสเราชอบเบสแข็งแล้วก็ปรับขึ้น เราชอบเบสเบาแล้วก็ปรับลง แต่จะปรับให้ประมาณนี้ไปให้นะครับ ไปลองเล่นดู ก็หลังจากปุ่มนี้ไปนะครับ ไปจนถึงปุ่มสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับ อของเสียงกลางนะครับ ชอบทุ้มชอบแหลมยังไงก็ปรับเล่นได้นะครับ แต่ส่วนมากก็ ปรับไปให้ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ไปเล่นหมุนลองดูนะครับ ส่วนวิธีการฟังนะครับ ก็จะให้ฟังง่ายเล่นง่ายหน่อยก็เราปรับกลางขึ้นก่อนนะครับ ว่าเราอยากฟังกลางระดับไหน แล้วค่อยเปิดซับตามนะครับ มันจะได้ เสียงที่พอดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไปเอาขึ้นพร้อมกันนะครับ มันจะฟังยากนะครับ มันจะดูเป็นไม่เพราะไปเลย เราต้องเอากลางขึ้นก่อนแล้วก็ซับตามนะครับ เนื้อเสียงมันก็กำลังดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เปิด เพลงนี้ไม่ได้นานนะครับ คลิปติดเหลืองนะครับ ก็ส่วนวิธีการปิดนะครับ จะเปิดปิดต้องสังเกตดูวอลลุ่มทุกครั้งนะครับ ให้มันลงสุดนะครับ ทั้งกลางทั้งซับแค่สองปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์ลงได้เลย แล้วก็ไปถอดปลั๊กได้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากเหมือน ตอนเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดครั้งต่อไป ถ้าโทรศัพท์เราเคยเชื่อมอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องกดเชื่อมต่อ ขอแค่เปิดบลูทูธมันก็เชื่อมหากันเองนะครับผม ในกรณีที่มันไม่ต่อเชื่อมค้นหาบลูทูธแล้วไม่เจอนะครับ ให้กดคำว่าโหมดนะครับ กดโหมดนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ จนกลับมาบลูทูธเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดค้นหาเชื่อมต่อใหม่นะครับ ในกรณีที่เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ แต่นี้เชื่อมต่อได้มันก็จะขึ้นค้างอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้น หากมีข้อสงสัยก็โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ช่องทางติดต่อเฟซไลน์อยู่ท้ายคลิปครับผม ก็มาแนะนำวิธีการใช้งานเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ